นอนน้อยมาทั้งอาทิตย์ กู้คืนได้ไหม สวัสดีครับคุณอยู่เพจ Mr. Habit Daily Podcast นะครับ อันนี้อยากจะเอาตัว podcast ของคุณ Matthew Walker ผู้เขียนเรื่อง Why We Sleep มาแชร์ให้ฟังนะครับ ซึ่งตัว episode นี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่อง Catch Up Sleep เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับว่าตัว Catch Up Sleep เนี่ยคอนเซปต์มันเป็นมายังไงเนาะซึ่งตัว คอนเซปต์นะครับ มันเกิดจากการที่ถ้าเกิดเราลองสังเกตไลฟ์สไตล์ของ คนทำงานเนี่ย เราจะเห็นว่าบางคนนะครับ เขานอนน้อยช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ แต่ว่าพยายามไปกู้เวลานอนช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วง weekend ของเราแทน ซึ่งตัว research ตัวเนี้ยมันน่าสนใจมากครับ ตรงที่ว่าเขาพยายามศึกษา พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยแหละ เมื่อเปรียบเทียบกับการหนึ่งคือนอนพอ ไม่ว่าจะเป็นจันทร์ถึงอาทิตย์ก็ตามนะครับ นอนน้อยมากตลอดเวลากับเนี่ยฮะกลุ่มสุดท้ายก็คือว่า นอนน้อยช่วงวันธรรมดา แต่ไปนอนเยอะ ช่วง weekend นะครับ ซึ่งตัวกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดเจาะลึกลงไปอีก กลุ่ม A เนี่ยก็คือนอนได้เต็มที่เลย 9 ชั่วโมงต่อวัน กลุ่ม B นอนเต็ม อิ่มได้แค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ส่วนกลุ่ม C เนี่ยฮะที่เราอยากจะเจาะลึกเข้าไปเนี่ย กลุ่ม C เขาจะมีเวลานอนที่ 5 ชั่วโมงในวันธรรมดา แต่ว่า เขาจะสามารถนอนเท่าไหร่ก็ได้ ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ซึ่งตัว Research ตัวเนี้ยต้องให้เครดิตก่อนก็คือว่าถูกทำโดยคุณดร.เคนเนธ ไรท์จากมหาวิทยาลัยโคโลราโดนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวสำหรับใครที่อยากฟังข้อสรุปเลย เดี๋ยวผมสรุปให้เลยแล้วกันนะฮะนั่นก็คือว่าการที่เราจะพยายามกู้เวลานอนเราคืนมาเนี่ยเหมือนแบงก์อะครับ มันไม่สามารถทำได้ เราไปสร้างหนี้เราพยายามมากู้คืนทีหลังเนี่ย มันทำไม่ได้นะครับ ตรงที่ว่า เหตุผลเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดอยากฟังเราลองมาฟังเพิ่มเติมกันนะครับผม โอเค เหตุผลแรกเลยก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงการนอนหลับของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตรงที่ว่าในกลุ่ม C เนาะเขามีเวลานอนช่วงวันธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ 5 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม ซึ่งเขาลองมาคำนวณเวลานอนที่หายไปเนี่ยทั้งอาทิตย์นะครับ มันหายไปประมาณ 12 ชั่วโมง เมื่อเปรียบเทียบกับระยะเวลานอนที่เขาแนะนำกัน ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 7-9 ชั่วโมงนะครับผม อ่ะ มันหายไป 12 ชั่วโมงเนาะ สิ่งหนึ่งที่เขาพยายามทำก็คือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์คุณนอนเท่าไหร่ก็ได้เลยเป็นบุฟเฟ่เลยเต็มที่เลยนะครับ ตัวเนี่ยกลับกลายเป็นว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยโดยเฉลี่ยเขาสามารถที่จะกู้คืนเวลานอนได้แค่3ชั่วโมงเท่านั้น ลองเปรียบเทียบนะครับเสียไป12กู้คืนมาได้3เหลือที่9ชั่วโมง ตัวเนี่ย เรากู้มาได้แค่ 25% หรือ 1/4 ของเวลานอนที่เราเสียไปนะครับผม ซึ่ง การที่เราติดลบแบบเนี้ย มันสามารถที่จะเกิดดอกเบี้ยทบต้นของการสูญเสียการนอนของคุณได้ตรงที่ว่าอาทิตย์แรกคุณเสียไปเน็ตนะครับอยู่ที่9ชั่วโมงเนาะ อาทิตย์ถัดไปล่ะเกิดอะไรขึ้น มันจะอยู่ที่18ชั่วโมง ถัดไปอีกอยู่ที่27ชั่วโมง นะครับ อันนี้ก็คือเวลานอนที่เราเสียไปถึงแม้ว่าเราจะพยายามนอนมากขึ้นแล้วเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่าเราไม่สามารถกู้เวลานอนคืนมาได้ทั้งหมดนะครับ อันถัดไปเลยก็คือเรื่องคุณภาพการนอนของเรามันก็ตกต่ำลงไปตรงที่ว่า โซนหนึ่งที่สำคัญมากมันคือโซน deep sleep หรือช่วงเวลาที่เรา recover นะครับ ถ้าเกิดขยายความนิดหน่อยเนี่ยคือ deep sleep การหลับลึกของเรานะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของการนอนเนาะมันมีเฟสอื่นๆเช่นกันอย่างเช่น rapid eye movement หรือช่วงที่เราคล้ายฝันนะครับผมอันเนี้ยมันมี stage of sleep ที่สำคัญมากๆนะครับผมส่วนที่เราหายไปเนี่ยก็คือส่วน deep sleep ที่มันลดลงนะครับถึงแม้ว่าเราพยายามนอนมากขึ้นแล้วเนี่ยแต่ว่า สัดส่วนของ deep sleep กลับลดลงนะครับ อันถัดไปเลย circadian rhythm หรือว่าช่วงเวลาตื่นกับช่วงเวลานอนของเราเนี่ย เวลามันก็เริ่มผิดเพี้ยนไปนะครับซึ่งตัวเนี่ยมันมีฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าเมลาโทนินหรือเป็นฮอร์โมนที่คอยบอกครับว่านี่คือเวลาเช้าแล้วหรือว่านี่คือเวลาที่คุณควร นอนได้แล้วนะครับหน้าที่ของมันเนี่ยคือช่วงใกล้เวลานอนอ่ะสารเมลาโทนินมันจะค่อยๆถูกปลดปล่อยออกมาใช่ไหม หลังจากที่ปลดปล่อยออกมาปั๊บมันก็ทำให้บอกว่า คุณได้เวลานอนแล้วนะ หลังจากนั้นนะครับตอนช่วงเช้าเนี่ยเมลาโทนินสารตัวเนี้ยมันจะค่อยๆหายไป ทำให้เป็นการบอกคุณว่าเฮ้ยได้เวลาตื่นแล้ว ปัญหานะครับมันเกิดจากการที่ เมลาโทนินเนี่ย มันอยู่ช่วงเช้าแทน ทำให้ช่วงเช้านะครับโดยเฉพาะช่วงเช้าวันจันทร์หลังจากที่เสาร์อาทิตย์คุณเชื่อว่าคุณได้นอนเต็มที่แล้วเนี่ยวันจันทร์คุณตื่นมาทำไมคุณรู้สึกว่ามันไม่สบายเลย อันเนี้ยเป็นเพราะว่าสารเมลาโทนินมันยังหลงเหลืออยู่นะครับ มันถูกปลดปล่อยมา มันไม่เป็นระบบละ อันเนี้ยมันมีการผิดเพี้ยนเกิดขึ้นนะครับ อันถัดไปเลยก็คือตัว food consumption นั่นก็คือการกินของเราเนี่ย เขามองว่าพอเรานอนน้อยลงนะครับ คนเรามักจะกินขนมมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงเวลา ก่อนอาหารเย็นและหลังอาหารเย็นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าพอเรากินตรงนี้เยอะขึ้นเนี่ย น้ำหนักก็มากขึ้นเช่นกันนะครับผม อันนี้เป็น4 area เนาะ ว่าเฮ้ย หลังจากที่นอนน้อยไป พยายาม กู้คืนมา มันเกิดอะไรบ้างนะครับ แต่ Key Message เนี่ย ขอย้ำนะครับว่ามันไม่ใช่การที่ว่าเฮ้ยคุณขาดนอนไปปั๊บแล้วคุณจะมากู้นอนต่อเนี่ยไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่สิ่งที่คุณแมทธิววอลเกอร์พยายามจะสื่อก็คือว่า เราควรที่จะไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ นั่นก็คือว่าช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ของคุณนะครับ คุณควรที่จะนอนให้พอแต่แรก มันจะได้ไม่ต้องมาแก้แบบนี้นะครับ เพราะว่าแก้แบบเนี้ยตามที่เห็นคือ 1 เราพยายามกู้แต่กู้มาได้แค่ 25% เอง ถ้าเกิดทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะติดลบไปเรื่อยๆ นะครับผม 2 คือเรื่อง deep sleep quality of sleep ของเราเนี่ย มันก็ลดลงไปอีก 3 circadian rhythm เวลาตื่นนอนของเราเนี่ย มันก็ผิดเพี้ยนไป 4 เรื่องการกินขนมที่มากขึ้น แต่มันมีแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องค่าอินซูลินของเรานะครับ คือการควบคุมตัวน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ย มันก็ผิดเพี้ยนไปเช่นกันนะครับผม อันเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่า เขาอยากจะเน้นย้ำว่าการนอนให้พอ ในวันจันทร์ถึงศุกร์ และเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันควรจะเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณ นะครับ อันเนี้ยก็ควรเป็นอะไรที่คุณรักษาไว้อย่างยิ่งนะครับผม อย่าพยายามทำงานหนักจนเกินไปจนอดนอนนะครับ เพราะการกู้ออกมาได้เนี่ย มันค่อนข้างยากนะครับผม อันนี้ก็หวังว่าเป็นข้อเตือนใจและสามารถนำไปปรับได้ หลังจากที่ฟัง episode นี้ ถ้าเกิดใครเตรียมนอนก็หวังว่า เชียร์ให้ได้นอนเร็วขึ้น เชียร์ให้ได้นอนเต็มที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่านิสัยเล็กๆทำได้ทุกวัน เพราะ นิสัยเล็กๆเนี่ยมันสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ การขาดนอนก็เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดขาดนอนเยอะ มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วพยายามนอนให้เป็นเวลานอนให้เต็มที่ทุกคืนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเพจ Mr. Habit Daily Podcast ไว้เจอกันใน episode ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ